เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูนะคะ เบื้องซ้ายนะคะ นะคะ ค่อยๆยนโฉมไปทีละนิดทีละนิด แล้วเดี๋ยวเจ๊จะอธิบายให้ฟัง นะคะ เอาเฉพาะด้านหน้าก่อนนะ แล้วก็นี่ค่ะ ยนโฉมไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ชนิดราคา แปดสิบ บาท เพราะว่าอะไรคะ เจ็ด เอ่อ แปดสิบ บาทก็คือ แปดสิบ พรรษานั่นเองนะ ง่ายๆก็คือเคล็ดลับในการจำนะคะ เป็นภาพประธานนะ ภาพประธานเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คู่กับพระฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และนี่คือภาพพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชินี เห็นไหมครั้งแรกนะคะ และอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ ดอกแคทริยาควีนสิริกิติ์และพญาครุฑ เพื่อนๆเห็นไหมคะ และก็ลายไทย เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลายไทย ลายดอกไม้ร่วง เป็นลายดอกไม้ร่วงนะคะ พิมพ์ด้วยหมึก พิมพ์พิเศษค่ะ สีเหลือบฟ้า เห็นไหมคะ ดอกแคทริยาควีนสิริกิติ์นะคะ มาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะของแผ่นพับ นี่นะคะ มาดูกันนะคะ นี่มุมซ้ายแล้วก็ไปขวา นี่ค่ะ เป็นพระฉายาสาธิสลักษณ์พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ท่ามกลางพระโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ และอันนี้คือพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ การทรงงานด้านศิลปาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และอนุรักษ์ฟื้นฟู ศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ นี่ค่ะ ภาพดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็นภาพดอกกล้วยไม้พันเอื้องแซะนะคะ และดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์นะคะ และดอก นี่ค่ะแคทริยาควีนสิริกิติ์นะคะ และที่สำคัญของธนบัตรอันนี้เพื่อนๆดูนะคะ แถบเห็นไหมคะ แถบที่ปรากฏอยู่ภายในจะเป็นตัวเลข แปดสิบ นะคะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นรูปดอกกุหลาบเมื่อพลิกธนบัตรไปมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบ แม่เป็นดอกกุหลาบแล้วพลิกไปเป็น แปดสิบ แล้ว เห็นไหมคะ Amazing มากค่ะ สำหรับธนบัตรชุดนี้ สมนะคะ